รวบต่อ เราพุ่งไปเสียบ โบะ อืม ทำยังไงทีนี้ <laughs> ทำยังไงทีนี้ <laughs> สวัสดีครับผมบัวใหญ่ไซส์เล็กนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกม GHOULRE กันอีกครั้ง และวันนี้เอ่อ GHOULRE มันก็อัปเดตวุฒมาใหม่แบบเพียบเลยนะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Jason V สอง นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะขึ้นไป craft ให้ดูนะครับ คือการจะครับ Jason V สอง เนี่ยคือเราต้องมี Jason ปกติก่อนแล้วก็ไปที่โต๊ะ craft แล้วกด อัปเกรดที่อยู่บนซ้ายนะครับ มันก็ จะเป็นในการอัปเกรดนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไป craft ไปด้วย พี่พูดไปแล้วใช่ไหม พี่หลงลืมไปหมดละ แก่ละ นะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยวพี่จะรีวิว skill แล้วก็เดี๋ยวเราไปลง rank กันนะครับ เพราะตอนนี้เกมมันก็ปรับ rank มาแล้วเพิ่มระบบ rank มาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพูดว่ามันทำเพลงมาดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็คือเออคลิกซ้าย ห้า ทีนะครับ เอ็ม วัน string นะน้องๆ ต่อไปจะเป็นเอ่อ skill critical หรือ skill R นะครับสล็อตแบงค์ลองบล็อกสิ เพราะว่า skill R เนี่ย มันเป็นเอ่อ skill guard break ของเรานะ ในทิศอ่าในฮิตสุดท้าย นะ ซึ่งความพิเศษของ skill R ของเราเนี่ยคือในฮิตสุดท้ายเนี่ยเราสามารถคลิกขวาได้นะครับ จะรวบแบบนี้นะครับ แล้วก็ฮิตสุดท้าย เราสามารถคลิกขวาได้ด้วยนะ เมื่อกี้น้องๆเห็นปะมันพุ่งไปฟัน รวบตรง เดี๋ยวให้ดูใหม่นะ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเกิดเราไม่คลิกขวาเนี่ยเอ้ย มันก็รวบตรงนี่หว่า เอ้าเฮียไม่ต้องคลิกขวานะพี่ซุย เพราะตอนแรกบางทีมันแอนิเมชันมัน bug หรืออะไรไม่รู้ บางทีมันแบบ ไม่ติด เนี่ยเห็นไหม มันไม่โดน หรือบางทีเราอาจจะไม่ต้องคลิกขวาได้นะ อาจจะโดนคลิกขวาแค่ทีเดียวแล้วก็ มันก็พุ่งไปฟัน เนี่ยมันฟันไม่โดนอีกแล้ว พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน แอนิเมชัน bug หรือกูต้องกดคลิกขวากันแน่บางทีไม่กดคลิกขวามันก็ไม่เป็นไร นะ เออซึ่งต่อไปจะเป็นในส่วนของ skill Z นะครับน้องๆ skill Z จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยเราสามารถกดค้างได้นะครับ และในพิเศษในพิเศษทีนึงก็คือ มัน เออถ้าเกิดเราโดนตีระหว่างกดค้างเนี่ยมันจะไม่เสีย cooldown นะ ซึ่งสุดหล่อแบงค์ลองตีสิ เห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดเรากดค้างไว้สักพักเนี่ย มันจะเปลี่ยนแอนิเมชันเป็นแบบนี้ครับ แทนที่จะมาหมุนครั้งเดียวนะมันจะเป็น หมุน สามสี่ ครั้งแล้วก็ฟาดลงนะครับ ซึ่ง พิเศษอีกทีหนึ่งก็คือเราสามารถกดคลิกขวาได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันแทบจะเป็นเอ่อ combo starter ได้เลยนะครับ คือต้องมีระยะนิดนึงนะ แล้วกดคลิกขวา อ้าว กดไม่โดนนะเออหรือมันต้องชาร์จแบบชาร์จสุดมั้ง พี่ถ้าพี่จำไม่ผิด มันต้องชาร์จสุดเมื่อกี้พี่ ความจำแม่งเลอะเลือน สมองเสื่อมไปหมดแล้วหลวงโป แต่บางทีมันก็ bug แบบ ไม่ไม่ได้นั้น ไม่ได้แบบว่ากด นานเดี๋ยวพี่รอ cooldown แป๊บ ไปครับมา อันนี้แบบกดค้างแบบ ค้างสุด แล้วก็กดคลิกขวานะครับ เห็นไหมที่สุดท้ายมันจะรวบ ซึ่งก็เป็น combo starter ของเราได้เลยนะสำหรับอันนี้ เห็นไหมเมื่อกี้พี่ตี เอ็ม วัน หรือต่อ skill อะไรก็ได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ แต่บางทีมันก็ bug แบบไม่ต้องสุดก็ได้ พี่ไม่แน่ใจว่าระยะกดค้างประมาณไหนมันถึงแบบกดคลิกขวาได้นะครับ เออต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของ skill X นะครับ skill X เนี่ยมัน ไม่ได้มีคลิกขวาอะไรนะครับเท่าที่พี่ลองหรืออาจจะมีแต่เขาไม่ได้บอกอาจจะคลิก X แล้วรวมกับ skill นู้น skill นี้ อันนี้พี่ไม่ชัวร์เลยนะครับ แต่ว่า skill เนี้ยมันจะเป็น skill grab หรือว่า skill จับนะ แล้วก็มันก็ guard break ด้วยนะครับสุดหล่อแบงค์ลอง เอ่อบล็อกไว้สิ นะครับพุ่งไปแล้วมันจะรวบแล้วก็ฟัน guard break เลยนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งเป็น skill ที่ อันตรายสุดไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill C นะครับ ถ้ากดเรากดใช้ปกติเนี่ยมันจะ ติดขาหักนะครับ สามวิมั้งถ้าพี่จำไม่ผิด หรือหรือพี่หรือพี่สุยหรือไม่ใช่อันนี้ ที่ติดขาหัก สาเดินได้ไหมหรือมัน skill X วะ <laughs> ที่ติดขาหัก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองก่อน นะครับ อ๋อเดี๋ยวพี่ข้ามไปก่อนเลยแล้วกัน ไม่รู้ skill C หรือ skill X เนี่ยที่ขาหักแบบเดินไม่ออก ก็คือถ้าเกิดเรากด C และคลิกขวาเนี่ย นี่เดินได้ไหม เฮ้ยเดินได้ skill X เออ เดินได้ไหมครับอ่ะเดินได้เนี่ย หรือไม่วัก พี่พี่ซุยป่ะ อืมพี่อาจจะสวยนะพี่พี่อาจจะจำผิดโอเคพี่คิดว่าพี่จำผิดลืมเรื่องนั้นไปเถอะลืมเรื่องขาหักไปเถอะ <laughs> ครับ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวพี่ก็จะโชว์ในส่วนของคอมโบก่อนที่จะไปเล่น rank นะว่าคอมโบของ เจสันเนี่ยมันยังไงนะถ้าเกิดเอาแบบคอมโบ ง่ายๆนะแทบจะเป็น two combo เลยนะครับก็คือ skill Z ค้างไว้นะครับ skill Z เปิดนะ แล้วก็คลิกขวา skill Z นะครับ เห็นไหม แล้วก็ใช้ skill C ต่อแล้วคลิกขวานะครับแล้วก็ skill X แต่เมื่อกี้พี่กะพลาดอีกแล้วนะแม่งแบบอยู่ๆแม่งก็พุ่งทะลุตัวไปเลยกูว่ากูหันตรงแล้ว ซึ่งถ้าเกิดอันนี้มันก็จะ ดีมากเลยแต่จริงๆเราเปลี่ยนเป็นใช้ skill R ต่อแทนก็ได้นะเหลือเป็นเออ skill R ก็ได้ นะครับแล้วก็พุ่งไป กูมึงเออนะ hitbox ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กดค้างกดทิ่มทีเดียว เออ หรือ R แล้วก็ C ก็ได้นะอันนี้เป็นคอมโบในตัวเดียวมันแต่เราสามารถใช้อย่างอื่นในการคอมโบต่อได้เลยนะอันนี้แล้วแต่สะดวกนะแต่ว่าถ้าเกิดคอมโบในตัวมันก็น่าจะประมาณนี้ครับ แม่งใน rank พี่เคยแบบวนวนคอมโบได้ด้วย <laughs> แม่งปีศาจนะครับสำหรับเจสันมันโกง damage แรง cooldown ไว เยี่ยๆเลยนะก็นี่แหละไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในโหมด rank กันเลยดีกว่านะครับ มาละ โดยโอเดกอนน่าจะพอได้อยู่มั้ง โดดอา ไปดิสวยโอ้ โอ้พิการแตก หลบก่อนกัดพันแล้วก็หมุนหมุนหมุน ฮึบหมุนหมุนหมุน let's go แล้ว X ต่อรวบไปด้านหลัง แดดออกมา ถอยมาชาร์จฮุบพุ่งเข้าไปกด X ฮึบ นี่แหละ แล้วก็พุ่งไปรวบ อัดกำแพงบึ้มแล้วก็ C ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ R ถอยมาโอ้ย ปึ๊บใช้ skill Z ปุ๊บ X X ปุ๊บแล้วพุ่งรวบหลังโอ้โหไม่โดน ปึ๊บแล้วก็ C ต่อ พุ่งไป โอ้พี่โดนว่ะแย่ละ เออแต่พี่รู้สึกพี่ทำ damage มากกว่าเขานะ เอ๊บ ถอยมาฮึบ แล้วก็ R สวยรวบ แล้วก็ รวบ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 อู้ let's go มันโคตรคลั่งอ่ะจบโคตรไวเจอ ซี จี ด้วยกันเจอกูแม่งโคตรนานไอ้เหี้ย มาละ เอ้ย คำคำคำโดดเลย อุ้ย พุ่งไป ถอยไปอาปกติ เฮ้ยพุ่งไปรวบ เออ เออ โอ้ รวบรวบสวย แล้วก็ใช้ X สวย แล้วก็ใช้ C ต่อ ปึ๊บ รวบ วุบ รวบ อ่ะสวย เฮ้ย พุ่งไป อุส แล้วก็จิ้ม ถอยมานิดนึง รวบ ลา รวบต่อ เฮ้ย โดดไป แล้วก็รวบอู้ ปีศาจร้าย ปีศาจร้ายปีศาจร้าย มาไปแล้ว มาคราฟเฮ้ยแม่งของเต็มเลย อันนี้น่าเป็นเกมสุดท้ายของพี่เรลนะครับ ซึ่ง เจอกับสกอร์เปียนเหรอ อันนี้ปีศาจหรือเปล่า แต่แหลกอยู่นะ ของสกอร์เปียน วี สอง เฮ้ยสุด คิว อาร์ ไปเลย อุ้ย พุ่งไปรวบสวย แล้วก็พุ่งไปเสียบโบะ แล้วก็ C รวบต่อหมุนแล้วก็หมุนต่อ นี่ไงโบะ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  แล้วก็ skill X รวบโอ้ยไม่โดน รวบ ถอยมา รวบต่อ เราพุ่งไปเสียบโบะ อืม ทำยังไงทีนี้ <laughs> ทำยังไงทีนี้ <laughs> ทีนี้ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของเอ่อรีวิวเจสันนะ ก็มันอาจจะมีหลายอย่างที่พี่พูดไม่ครบเพราะพี่ไม่รู้ว่าเอออาวุธหรือ skill บาง skill มันอาจจะทำ อะไรได้หรือ debuff อะไรนะครับก็ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกพี่ด้วยหรือพี่พูดอะไรตกหล่องก็สามารถบอกกันได้นะครับ ก็ไม่มีแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe นะครับส่วนนี้ผมบีกดเอบอมีต้องขอลาไปไปละบ๊ายบายจบ